นี่นี่
มือหยางก็แล้วนี่น้องเพิ่นพาเฮ็ดนี่เห็นบ่ได้
อ่า อืม
เออเป็นแต่ม่วนเนาะพี่น้อง
โอ้เอาแบบนี้เลยนี่โมเมนหอยเน่าแล้วว่าเนาะ
เมืองงานคืออ้าปากเลยตัวนี้
อืมยังอยู่ยังอยู่
อันนี้หอยหยังตัวนี้หอยเชอรี่ป่ะ
บู โดย
หอยเชอรี่
อ่าหอยเชอรี่นี่
อืม
อ่า
โดยเนาะพ่อพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยป้าตัวคุณพี่น้องเอ้ยตอนนี้อยู่แก้งกระเป๋าเนาะตอนนี้น้องโจ๊กเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องซึกแล้วเบิ่งนี่ก็ได้ป้าตัวเอาบ่ตาก็มานำบ่
เอ้าสบายดีบ่
เอามายังกันนี่
โอ้ยเนาะ
เอาสบายดีสบายดีเนาะ
โดยโดยมาเลาะเบิ่งน้องคนเก็บหอยแล้วแต่ม่วนก็ได้ว่ะ
ใช้ได้อยู่บ่หอยนั่น
คนได้ปลาตัวหนึงแล้ว
ใช้
ปลาดุกเปิดเอามือไว้เด้อ
โอ
ใส่เบ็ดเนาะ
้ มีบ่หอยนั่น
เพิ่นได้อยู่หอย
ปอ ใช้เอาในใดเอาในใด
เอายังบ่ได้จักตัว
อืม
เออแบบมันบืนมาเนาะพี่น้องบัดยามแห้งแห้งกุน
อันนี้หายังอันนี้ฮะ
เออระวังแก้วเด้อระวังเหยียบเศษแก้วเด้อ
เบิ่งได้เนาะน้ำคือหลายแท้บ่ตาเป็นได้น้ำน้ำคือเจ้าไหลมาบ่
มันมันมาตามสายห้องนะ
เห็นบ่
พอเป็นนี่เนาะบัดยามนั่นเข้าก็มีแต่ควายหนูใหญ่พี่น้องเอ้ยแถวนี้ฮะ
อืมหาเก็บหอยตินี่ติ
หอยหอยจูบ
หาลูกปลาน้ำ
โอ้น้องตกอ่าสบายดีป้าดุงดูโดยศึกมาแล้วบัดนี้เนาะ
เนาะช่วงนั้นบวช
คิดว่าสิอยู่เลย
ขึ้นมาโฮมนี่อยู่ที่ถามนี่จักหน่อยนี่ โอ้ยเนาะเป็นจังได๋สิลุกแล้ว
อืม อืม
อ่ามานี่มานี่นี่ได้บัดนี้เอิ้นเอิ้นสมบัติน้อยบ่บัดนี้
เน้นน้อยวะเอิ้นเอิ้นผิดเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ่แม่นเน้นเด้
เนาะ ฮะจัวบ่อ่าเป็นจังไดคือสิกแล้วบัดนี้บ่ม่วนบ่
แม่ที่เขาโรงเรียน
เออ
เอาสิกเข้าโรงเรียน
โดย
เอาเทศเป็นอยู่บ่
ก็เอาไปใส่เบ็ด
ฮะเทศเป็นนำเขาเจ้าอยู่บ่
เดี๋ยวเป็นกิน
บ่เป็นปานใดอ่าเพราะว่าทางยาครูเพิ่นก็อยากให้บวช
เอาเอาไปใส่เบ็ด
อ่าดุเนาะพี่น้องแม่นนั่น
อืม มายังอะนะ
เอา
มันกิน
มึงในกระถางนะ
อืม
ใช้มาเบิ่งดูได้อยี่บ่หอยนะ
ระวังอ่าเหยียบเศษแก้วเศษหยังเด้
อืม
อะก็ลงมากิน
หากลงกินนี่
อื
โอ
มเนาะ
้
โอ้ยหลายเติบอยู่เด้
เออ
จักหน่อยก็
นี่ห้อยควร
หอยครัวหอยคมมาแหละพี่น้องเอ้ยหอยคมหอยครัว
อืมโอ้ โอ้
โอ้ควัดเอาที่ระบบนี่
คนเอาสิเลยนี่เนาะ
โอ้
เบิ่งเบิ่ง
เมเนาะพี่น้องนั่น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 เออดูนะเออบ่จิตบ่อยากควัดบ่
อยู่ใช่ล่ะนี่นี่นี่ก็แม่นนี่นี่
มือหยางก็แล้วนี่น้องเพิ่นพาเฮ็ดนี่เห็นบ่ได้
อ่า อื
เออไปแต่ม่วนเนาะพี่น้อง
โอ้เอาแบบนี้เลยนี่เนาะ
เออ นั่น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 น้องโจ๊กนั่นนั่น
เห็นอยู่บ่ล่ะบ่ตา
อันนี้เป็นหูน่ะมันอยู่ดำดำหูอะเออ นั่นแหละแน่จักน้ำเพิ่นอยู่ได้เฉยเนาะ
อืม
นั่นนั่นนั่นตัวนั้นก็ฮะ
หาเบิ่งดู อะไรบ่ตาคือตาดีแท้
เห็นบ่บ่แม่นเออ นั่นละ
อยู่ทางใดซะเนาะ
นี่นี่นี่ตัวนี้กันนี่โอ้บ่าวต้ากับนักล่าเก่ากันเนาะ
โอ้เก่งเด้อบ่ตาก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง
อ่า
โอ้พอได้ต้มกินได้นี่เนาะ
แม่
เซหอยเน่าได้ตัวน่ะหอยเน่าหอยเน่า
มะนาว
ฮะ
มะนาว
บ่เน่าใช่บ่ปาด
แบบ
อ่าหาเอาน้ำนี่เลยนี่เนาะ
โอ้
เด็กแม่เด็กเอ้า
เบิ่งเด้อระวังเหยียบแก้วได้
เบ้าเบ้าอยู่
แล้วไปไปหางมปลานะ บ่
นี่ฮะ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 เห็นเออเออเออนั่นละ
เอ้ย
เออใบมาได้ลายลี
มีเนาะมันอยู่แถวนี้มีเนาะพ่อพี่น้อง
เออ
หางมหอย
เก็บหอย
เห็นบ่สิมีบ่ล่ะบัดนี้
เอาแล้วกินฮอดตอนบ่ต้าเก็บกับสามีเด้เนาะ
เอ อเก็บอยู่ทางไหนบ่ตาเก็บกับสามี
มาอ่าแล้ว
อืม
หอยแล้วนี่หอยกับฟ้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นตกบรรยากาศเก็บหอยได้นี่
มันเป็นแบบว่า อ่ายามฟ้ายามฝนเข้ามาแล้วเนาะพ่อพี่น้อง อ่าต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าน้ำฟ้าน้ำฝนก็ตกมานี่ก็น้ำอังนี่ก็โอ้ใกล้สิฮอดยามดำไร่ดำนาได้ได้นี่เนาะเออเออเบิ่งดู
แน่
น้องน้ำเพชร
นี่นะนี่
เฮ็ดจังไดฮะ
สบายดี
สบายดีเป็นจังไดฮะอ่ากินข้าวกับหยังก็มื้อนี้
กินข้าวกับ
นี่ฮะ
ปิ้งปลา
เป็นได้ข้าวยังหลายอยู่บ่ข้าวนะฮะ
นั่งเรือสองสอง
ยังเหลือสองซอบ
โดย
เอามาแต่ทางไหนสองซอบคือหลายแฮะ
ก็พอจิตสื่อให้
แม่นบ่ยังบ่ทันเบิดแม่นบ่
โดย
โอ้ดีแล้วดีแล้วเนาะคือจอยแท้สิดอกคือจอยแท้บ่ได้กินบ่
โดย
พี่ๆมาห่มพี่มาอืมบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเด้นี่เนาะเป็นจังไดคิดฮอดอยู่บ่
กินขนมลายจ้าฮะ
คิดฮอดอยู่บ่
ฮอด
โอ้เอานั่งลงนั่งลงเนาะป้า
โอ้ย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 
มุมนี้บ่แจ้งได้นี่บ่ได้แจ้งบ่มุม
ฮะ มันกับพี่แล้วจะอยากแจ้งกันเนาะเจ้าก็ต้องให้อ้วยหน้า
ว้าว
ผู้ไปน้องหน้าไปไปนำมานาบ่ตาผู้ไปผู้ผู้ผู้ไปอยู่พุ่นเนาะ
นี่
ว้าว ได้เยอะ
ได้หอยอีกบ่นี่กะ
บักหลาย
เออ
ระวังเด้อระวังแก้วเด้อ
เบิ่งเด้อระวังระวังผู้น้องน้ำเพชรบัดแป๊บเดียวนึงอะนะบ่แม่นหอยเน่าบ่
ไม่ยัง
ทำไม
บ่แม่นหอยเน่าแล้วว่าเนาะ
เมืองงานคืออ้าปากอะไรตัวนี้
อืมยังอยู่ยังอยู่
อันนี้หอยยังตัวนี้ หอยเชอรี่ป่ะ
บู โดย
หอยเชอรี่
อ่า หอยเชอรี่นี่
อืม
อ่า
โอ้เบิ่งเนาะหาถามไทยทางน้องน้ำเพชรคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ไปอวยหน้ามาพี่น้องน้ำเพชรเบิ่งดูเป็นจังได๋อ่าเฮียนน่ะเฮียนน่ะยังยังเป็นแล้วบ่
ถ้ากูเป็นนิดหนึ่ง
หาก็เป็นนิดนึง
โดย
โอ้น้องโจ๊กเลยค่ะ
จริง
เป็นเป็นลายเติบแล้ววะไอ้เนาะอืม
ผู้นั้นชื่อจังใดก็ยังบ่ได้ฮู้เลยฮะ
กล้อง
อ๋อน้องก้อง
เฮือนอยู่ทางไหนน้องกอง
กล้องหก
น้องก้องภพ
อืมอ๋อ
น้องน้ำเพชรเนาะกินข้าวอยู่บ่เออโหบลงโหบลงโอ้ยยืดแล้วเนาะสิเป็นชาวแล้ว
เนาะคือจ่อยแท้ ยืดบ่ เกินบ่ยืดบ่นี่สิใหญ่บ่นี่ฮะ
อ่า สิใหญ่แล้วสิว่า
โดย
เฮ้ยโลยสิใหญ่แล้วติ
โด อยากใหญ่แล้ว
จักปีก็
ห้าก็แปดเก้าปีนี่
เก้าปี
ห้ากับแปดเก้าปี
โดย
นับมือนี่ครบอยู่บ่นี่
ห้า
เอ่อห้ากับห้าเป็นเท่าใด
สิบ
เอ่อสิบกับสิบ
เศร้า
โอ้เก่ง
อ่า
<laughs> สี่สิบกับสี่สิบ <laughs> เอาไปสาวกับสาว
ไม่เศร้ากะ เป็นสามสิบ
งาน
อืม
สาวกับสาวเป็นเท่าไรมื้อนั้นเอาเงินให้มื้อน่ะสาวกับสาวเป็นเท่าไร
เพื่อนสามสิบ
เออ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
อ่าจังใดก็ปีหน้าก็เก่งแล้วเนาะปีหน้านี่
อืม เฮียนเอาเฮียนเอาเนาะ
สิบเศร้าเลยกะ
เออนับเบิ่งดู
นับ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 
สิบแล้วก็เศร้าสองสองสอง
ยังนับ
โอ
สามสามสี่สา
อยู่พี่น้องเนาะ
้
มห้าสหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศร้า
เออเอาเช้ากับ
อืม
โอ้ย
เช้า เป็นจะได้ใช้ห้อง
สิบเก้ากับสามสิบ
อืมห้องน้ำเด้ เป็นจะได้ห้องน้ำใช้งานได้
เลย
อื
อืมสะดวกบ่บัดนี้
ม
ดูสะดวก
สะดวกสบายเนาะอืมดีใจแล้วอะไรห้องน้ำห้องในเนี่ยเนาะ
แหม่ว่าบ่าวแสนเพิ่นก็ยังอ่าถามไทยกับแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยพอดีได้ว่าลกไอ้น้องๆเพิ่นพากันแซวๆอยู่เนาะ
อืม อืม
เบิ่งว่าลงมาเบิ่งก่อนว่า
หาเก็บหอยน้ำแถวเขตนี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง แต่ว่าเรื่องทั้งน้ำโขงนี่บ่ได้ลงใกล้แล้วว่า
บ่ได้ลงกะญาติ
ย่านเลยเนาะ
ช่วงนี้น้ำขึ้นแล้วบ่
โดย
น้ำขึ้นบ่
เออ
โดย
อ๋อน้ำหลาย
ขึ้นตัวสีท่วม
นี่ท่วมเลย
โดย
อืม
เพราะว่าน้ำขึ้นได้ฝนตกเนาะน้ำเซน้ำหยัง
อีกบ่ลนพี่น้องเอ้ย
น้ำฝนบ่ตกยังใครมีแต่แดดก็ยังดี
อืม
มันจังแห้งแห้ง
สิบ่ได้เฮ็ดนาแล้วเนาะปีนี้เมื่อบ่เฮ็ดนานำบ่าว
ไม่น้อยไหวเมื่อ
หือ เออไปด้วยว่าให้เมื่อ
เจ้าของบ่อยากเมื่อไว้จักเนาะ
เออ
จากเมื่ออยู่มันม่วนลิ้นน้ำสวาด
อืม
เอ้ามันสิมาดินน้ำเนาะเมื่อดำนา
เนาะเมื่อดำนาได้เมื่อ
ดำหน้าบ่เป็น
เมื่อลิ้นน้ำบ่าวให้เมื่อแล้วรักษาบ่กุ้ม
อืม อืม <coughs> เสือเพิ่นขาดเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้หยิบมาบ่นี่นะฮะ
อืม
จั่งใด
นี่นี่นี่
อื้อ
นี่นี่เสือมีตัวเดียวนี่บ่คือหยิบเอานี่ฮะ
หลายอยู่
โอ้คือหยิบเอาซั่น
ประหยัดเนาะนาง
ประหยัดบ่
โดยอยู่เรือนก็ใส่เสื้อขาว
อยู่เฮือนต้องใช้เสื้อขาด
โดย
ออกไปทางนอกเด้ค่ะ
ใส่เสื้อใหม่ๆบ่มีขาด
อื ม มีใหม่อยู่บ่
โดย
อืม มีเสือใหม่อยู่เด้เสียเนาะ
เสื้อขาวก็มี
อืม
สีขาว
คือโรงเรียนเพิ่นหยุดแล้วบ่ตอน
โดย.
อ๋อ
ยังบ่ได้หยุดว่าจันทร์ไปอีก
โอ
วันจันทร์ไปอีก
้
เซ็งแล้วก็พักห้อง
เซ็งทำได้ที่หนึ่งนี่บ่าวมีบ่าวมีของขวัญให้เฮ็ดให้มันได้ที่หนึ่งเด้อ
ดู
ถ้าว่าบ่ได้ที่หนึ่งนี่มูฆะเดะ
<laughs>
อ่าถ้าว่าได้ที่หนึ่งนี่สิมีของขวัญให้เนาะ
อืม เออเนาะ
เคยได้อยู่บ่ที่หนึ่งโรงเรียน
เคย
เคยบ่
ดู
เออจั่งซั้นต้องเอาให้มันได้ที่หนึ่ง
มีแต่ว่าได้ทีหนึ่งเอ้ยบ่ตาได้เด้อสิดอก
อา
มีหยังวะนี่
เว้ยเนาะโอ้ยเดี๋ยวว่าบงนะบ่แม่นนะเนาะ
ทวงเอาโลดแหละเนาะอืม
อืมอ่าซั้นเนาะจั่งใดก็
โอ้ยเนาะ
อ่า เป็นคนรู้ผู้ดีเนาะของพ่อของแม
โอ้หอ่ยนี่ก็น้อยก็น้อย
อ่าน้อยแล้วเนาะมันยังบ่ทันใหญ่แบบคือเจ้าแหละกินข้าวบ่หลาย
จ่อยเนาะพ่อพี่น้องรู้สึกว่าจ่อยขึ้นเด้น้องน้ำเพชรเพิ่นนี่เนาะ
กินแต่ขี้ดินหอยอ่ะ มันมีหอย
อืม
ยังอยากอยู่บ่ลูกชิ้นลูกหยังคือเก่าน่ะ
อยากคือเก่า
อืมอยากคือเก่า
อยากคือเก่า
ดู
เนาะเพิ่นมาน้องจกเพิ่นยังคักพู้นไปแมบน้ำแหล้วเนาะอย่าพากันลิ้นหลายเด้อน้ำเด้อยันปิงยันหยังจับเด้ออ่ายันเหยียบแก้วเหยียบหยังเด้แถวนี้มันมีเศษแก้วแตกแก้วหยังได้นี่อ่าเนาะมื้อนี้ก็คือเว้าแหละเอ้าจั่งใดก็อ่าแวะเวียนลงมาเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีเงินอยู่บ่นี่เบิ่งมีจักพันนี่
อืม ไส เบิ่งได้แม่นน่ะได้ผู้ นั่นแหละ บ่ ได้ไล่บ่อยู่บ่เงินก็
อยากได้
อยากได้เนาะ
อีเอาไปไปสั่งยังน้อยอยู่ก็ได้ซื้อบ่เป็นนะ
บ่าว
ชื่อเป็น
บ่าวจิตเจ้าก็ถามข้อยแหน่กว่า
ฮะ
เจ้าก็ถามข้อยแหน่กว่า
บ่ตาก็อยากได้บ่เงิน
โอ้เนาะแต่น้องน้ำเพชรยังอยากได้
อืม เนาะพ่อพี่น้อง
มีอยู่บ่จักพันเด้นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าน้องปลาเป้าอยู่นำแม่บ่
ดูเพิ่นนอนแหละ
เออเนาะพี่น้องก็อ่าขึ้นไปอ่าบ่าวเสียนเพิ่นก็อยู่เฮือนแหล้วเนาะ
อืม อืม
อ่ะจักพันลองนับเบิ่งดูนี่
ห้าพัน
ห้าพันบ่อ๋อ
อืม
จุบอย่างแน่ห้าพันน่ะฮะ
หึ
จุบอย่างแน่ชื่อชื่ออย่างแน่ได้ฮะลูกชิ้นบ่
อืม โดย
อ่า
อืมเอ้า
พอได้ซื้อลูกชิ้น
อันนี้ก็คือกันเด้อพอได้ซื้อขนมกินเท่าใดซะบัดนี้
อ่า
ห้า
เอ
เออ
อ
5,000เลย
ตื่ม
ต้อง
เด้
จากการพอดีเป็นสิบ
โอ
เออ
้เก่ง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 เนาะ
เป็นจั่งใดเรื่องเกิบเรื่องว่าซังมีอยู่เนาะยังมีอยู่
โดยยังบ่ได้ขาด
เออ ยังบ่ได้
ของอาจกที่ขาดแหละ
ขอให้จกสิขาดแล้ว
เขาให้โจกแลนเก่งโหดมันเลยอย่าขาด
อืมบัดนี้มีเรือนชานนั้นเป็นอยู่น่ะดีใจเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ดีใจแล้วบ่ได้อยากกลับคืนไปนอนอยู่บ่อนเก่าบ่
บ่นะ
เป็นจั่งใดนอนอยู่พู้นกับนอนอยู่พี้เป็นจั่งใดแตกต่างกันส่ำใด
เอานอนอยู่พี่
นอนอยู่พี้
นอนอยู่ผูกป้อไปตัดสิเบิ่งคือหลาย
เอ้าคือว่าซั้น
อย่าพูดแล้วตอนยังน้อยอ่ะ มันคือบักหลาย
มันกือย้านบ่
อื ม
โดย
เฮือนเฮือนมันต่ำเนาะ
โอ้ เพิ่นตำ
โดย
เออเฮือนมันต่ำบกคือลาย
บงกือเนาะ
บัดบงเด้ย่านบ่
ยะแล้วมันกัด
ย่านบ่โอ้
อืมย้านบงกัด
บง
โดย
อืมบงมันกัดใบไม้พู้นสิกัดไปสังคน เนาะเออ
กัดดอกไม้กัดดอกพริก
นั่น นั่นแหละคือ อ่านอนอยู่พี่เป็นจั่งใดนอนนอนอยู่ทางนี้ สบายบ่หรือว่าเป็นจั่งใด
โดยสบายและก็เย็น
เย็นบ่นอนอยู่พุ่นมันร้อนบ่
โดย
โอ
ฮ้อนมั้นต่ำเนาะนอนที่พี่เย็น
อยู่ส่วนอย่างนี้พอวี่เอา
อ๋ออยู่ไสอยู่สวนยาง
โดย
โอ้อยู่สวนยางวีเอาวีเอา
โดย
มันเป็นจั่งใดสวนยาง
มันบ่มีพัดลม
อื
แล้วก็เฮือนตูบเอา
ม แต่กี้หั้นใด
โดย
แสดงว่าน้องน้ำเพชรก็ลำบากเลยเนาะรู้ตอนลำบากแต่กี้ได้แม่นบ่
โดยอาบน้ำขี้เป็ด
โอ้
โอ้ ข้าวแต่กี้หั้นใด
โดย
อ๋อเมื่อก่อนน้อง
น้องน้ำเพชรอาบน้ำขี้เป็ดอีก
เมื่อก่อนน่ะน้องน้ำเพชรเอ่อเคยอาบน้ำขี้เป็ดบ่
โดย อยู่พุ่นแถมอ้วนอีก
หึ
แถมอ้วนอีก
อ้วน
โดย
เอ้าอยู่อ้วน
ตอนน้อยลงน้อยลงอ้วน
อาบน้ำขี้เป็ดคืออ้วนจ้ะ
แน่
บ่ฮู้
อืม
กินแต่ข้าวบ่ได้กินแต่ซีด
เออบัดบัดนี้น่ะกินแต่ชีนบ่กินข้าวบ่
อืม
โดยมันแทบ
เออแนวใดมันสิอ้วนก็เฮ็ดเอาแหละหรือว่าอยากหุ่นดีบ่
อืม
โดย
อา
อ้วน
อืม
หุ่น
เด้จังเลยก็ลบเด้จังเลยก็น้อยแหละ
เออ เอ่ออ้วนมันสิน้อยอ้วนก็ใหญ่แหละ
อืม อือๆๆๆ
เออ
น้อยๆนะให้ต่ำลงต่ำลง
แสดงว่าข้าวแต่กี้ก็คือทางน้องน้ำเพชรก็เคยอันน่ะนอนอยู่สวนยางเนาะ
อา
โดย
นอนอยู่สวนยางใหญ่บ่เรือนน่ะใหญ่บ่
น้อยจำเฮือน
อื
บนนั่นแหละ
เออ
ม นะเนาะ <laughs> คันอยากอ่าเมื่ออยู่นำบ่าวแล้วดำนาให้เก่งๆเด้อ
โอ้ยดำหน้าบ่เป็นบ่ได้โดด
เออดำนาบ่เป็นก็เรียนดำแห้ละ
โอ ย
แน่
เออเนาะพี่น้องหา
ดำหน้าพอดี
น้องน้องน้องของอ่าบ่าวนี่ดำเป็นได้ใดช่ำนี่
รถไถปิวไป หึ
น้องของอ่าบ่าวนี่ดำเป็นได้ใดช่ำนี่บ่
อืม
ก็มีน้องคือกัน มีน้องสาวคือกันผู้ดีแล้วเมื่ออยู่นำกันเมื่อเด้อถามแม่เด้อ
แหมว่าให้เรือเขาได้หายเลย
อืมให้เลยแม่นเจ้าของคิดฮอดแม่บ่จัก
อยู่
อืมเอาเอานั่นแหละก็มีแต่ว่านอนเรือนอ่าของเจ้าของนี่ดีใจเนาะอ่าดีใจดีใจแล้วก็อ่าใครกลัวอยู่พุ่นเพิ่นว่าเนาะคำว่าสิให้กลับไปนอนอยู่พุ่นบ่กลับแล้วว่าซั่นเนาะน้องเพชรเนาะ
โดย โอ้ยสิ
อืม
บุญคืนงูบักหลายว่าคงหกบักไข่ก็เที่ยวตก
อืม คำระบ่าวสิขอเรือนหลังนี้สิให้อยู่บ่
หาย
เอ้าให้แล้วน้องเพชรสิไปอยู่ไสบัดนี้
ขอคืนบ่
อยู่งานเก้า
เว้าหยอกเด้อน้องเพชรเว้าหยอกเว้าหยอกเนาะ
อยู่หันจักหมักไข่ตกใส่หลังกะสีเนาะจักงูเพิ่นว่าจักบ้งกือ
โอ้ ตื่นแล้วพอสิตาย
อืม
ดิ้นยุบดิ้นยุบอยู่ว่าพี่หลอก
นั่นแหละนั่นแหละ เบิ่งบัดนี้เรียนจบความฝันอยากเป็นหยังบัดนี้ตะกี้บ่มีเด้ตะกี้บัดนี้
อยากเป็นคนธรรมดา
เออ
ตะกี้เจ้าเว้าว่าอยากเป็นผู้สาวเจ้าเว้านำบ่าว
<laughs> นี่เป็นคนธรรมดา เดี๋ยวนี้บ่ธรรมดาบ่เดี๋ยวนี้
ธรรมดา
เอ
ตอนนั้นแล้วว่าให้หัวจิตฟังอยากเป็นทหาร
โอ้เราอยากเป็นทหารเอ้ายกเลิกเลยซะ
เอา
โดย
ยกเลิกจากการเป็นทหารแล้วบ่
โดยผู้หญิงเพิ่นสิเป็นได้
คือว่าซะ โอ
อืมเป็นได้เนาะคะแนนตั้งใจ
้ อื
อยากเป็น
ม ตั้งใจเรียนหั้นแหละเนาะตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
คือจั่งใดกันตั้งใจเรียนให้มันจบเนาะอ่า ตั้งใจเรียน อ่าเรียนให้เก่งเก่งพอเรียนจบแล้วจั่งเป็นทหารก็ได้ไปเรียนต่ออ่าเป้าหมายตอนนี้เอาให้มันจบ
อืม
ให้ได้ประกาศมเจ็ดซะก่อน
ได้
อ่า
ไปซะเนาะบ่ตะ
ประกาศโยโย
โดยโดย
ไปไปพุ่นเนาะ
โย่เป็นจะกซัก
ไปอ่า
เปลี่ยนบรรยากาศเป็นมุมไปนำ
ยาแล้ว
เนาะพี่น้อง
เนาะพ่อพี่น้องเฮ้ยขึ้นไปได้มันมีทางขึ้นบ่
เนาะ
มีรอดเอา
ได้อยู่บ่
ยันขึ้นบ่ได้นำแล้ว
ได้อยู่บ่น้องจกอืม
เห็นไปไหม
ลงมาหั่นบ่โอ้ยปลอมตัวเป็นหนูน้อย
อือ
รอดมาปลอมตัวเป็นหนูน้อยเนาะ
เบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดได้ปีนบ่นะปีนขึ้นเลยโหปีนขึ้นเลยบ่น้องเพชรขึ้นได้บ่ล่ะบัดนี้สิขึ้นได้อยู่บ่เอาได้อยู่บ่
เร็วดิ
มามามาคันบ่บ่ได้มาให้อ้ายเพียงโอ้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อย่านเด้เนาะพ่อพี่น้องย่านเด้เริ่มขึ้นได้อยู่บ่บัดนี้ โอ้ยเนาะ
มีแต่สายปีนพุ่นนะ
เบิ่งเด้อ
โอ้แล้วพัวจ้วงใส่เด้อ
บ่จิสิขึ้นได้อยู่บ่เหรอบ่ละ
ลิงน้อยกระดอกกระดอกขึ้นไปแล้ว
อืม
เฮ็ด
หาหมดจับอ่ะ
โอ้
เบิ่งดูพี่น้อง นี่เด้เนาะอ่าเด้อ
อ่าผู้ผู้ผู้อาหารหอยเก่งๆนี่
โอ้โดยเอ้ยสบายดีเด้อเนาะสบายดี
สบายดี
เป็นจังไดเฮ็ดกินหยังกันน่ะ
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้บ่หาหน่อไม้ติเอ้ย
แกงทำไม
น้อง
มาหาเห็ด
โอ้ได้อยู่บ่เฮ็ดได้อยู่บ่
โดยได้อยู่ขายแล้วยังน้อยหนึ่ง
ขายบ่
สบายดีเอ้ยแกงเฮ็ดบ่น่ะ
เก็บหน่อไม้
แกงหน่อไม้
เออ
เห็ดขายแล้วเห็ด
นี่เด้เฮ็ดเพิ่นยังน้อยหนึงนี่เด้
เออเออ
จงไว้ใส่แกงหน่อไม้
เอ
เออ
อเนาะ
โดย
คนหาหลายบ่เอ้ยหาหลายอยู่
โดยหลายได้ตอนแรกมาสิไปหาอีกอยู่
เพราะว่า
เออแต่อันมันหาแถวโคกนี่เหรอวะ
โดยมาแล้ว
อ๋อของน้ำของในเขาเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนี้อ่า
สะดวกแล้วติเอ้ยติสะดวกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อ่าดีใจน้ำดีใจน้ำเนาะ
อืมๆๆ
และว่ามื้อนี้ก็แวะเวียนมาอ่าเยี่ยมเบิ่งเลยเนาะบ่ได้มาแต่โดนแล้วโอ้โดนชักหมักแตงให้โลดนี่นู่นนะเจ้า
โอ้
แตงมาอึกแฮะ
โอ้ยจะซักอะไรบ่
หลายอย่างเนาะพ่อพี่น้อง
ซักโลดเถอะนะต้องสีงามชอบเราดินมัน
ไปอาบน้ำไหมลูก
ดินทม
มันต้นหยังฉานี่บ่
ไปอาบน้ำไปไว้เดี๋ยวนี้โอ้ย
บ่น้องต้นหยังเนาะนี่
ดอกไม้เลย
ต้นดอกไม้บ่
ไม่เพิ่นว่า
ว่าบ่งามงัวเขา
อืม โอ้
มันบ่งามเนาะ
ไปเหยียบ
งามแล้วเขียวเด้อเนาะ
เอาเลยเพิ่นต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะ
กำลังต้ม
อ่า มันน่ะเทรนมันสิค่ำแล้ว
อืม
โดยโดยเอาจังไดก็ขอตัวกลับป้าเด้อบัดนี้โดยเจ้าสบายดีเนาะ
เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อโดยโดยอ่ะสบายดี
เวลานาทีก็ยาวแล้วเพราะว่าไปของน้องน้ำเพชรเพิ่นไปงมหอยโอ้ย
รับแล้วบ่
สบายดีพี่ตู้
อยู่ในก็มี
โอ้
โดยสบายดีเนาะมาตื่นเฉย
เออมาจนประชิดพระธาตุนะโอ้ยบ่เห็นหน้าหลาน
เนาะ
บ่เห็นบ่
บ่สิฮอด
อ่ะสบายดีสบายดี
เนาะ
โดย
ไปเลยกลับเลยแม่ตู้เอ้ย
โดย โดย โดยขอบใจหลายๆพ่อเอ้ยบุญค้ำบุญชูเดินทางตลอดปลอดภัยเด้
กลับแล้วอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮง เอาบ่ได้ซื้อขนมมาต้อนทั้งลูกทั้งหลานเด้ออ่ะแม่เฒ่านะอ่าพอได้ซื้ออ่า
อ โอ้โอ้สาธุบุญค้ำบุญชูเด้อพ่อเด้
โดยโดยโดย
ออยู่ดีมีสุขเจริญพรคำคูณคำคูณอย่างนี้
โดยพุ่นแหละมื้อหน้าเดี๋ยวสิมาเยี่ยมใหม่
โดย
โดย <laughs> อ่ะสบายดีเอ้อเด้อเอาเอาสบายดีสบายดี
เนาะติดรถมานี่นะ
ที่รถบ่
โอ้ขนมไข่ เออ
โอ้ยเอาโอเคสนองพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้แหละทางบ่จิเองก็ได้ถามไทยทางอันน่ะอ่าครอบครัวของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องก็มีแต่ว่าเอาอ่าต่อจากนี้ไปก็ขอให้สู้ๆเด้อเนาะพ่อพี่น้อง โอเคสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิเองขอให้ทางอ่าทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ่จิเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง。